โอ้โหนะฮะ สวัสดีครับผมบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนครับที่ผมถืออยู่นี้ก็คือเครื่องตัดหญ้าไร้สายของ NAKITA ขนาด ยี่สิบเอ็ด โวลต์นะตัวนี้ผมได้ทำการตัดหญ้าไปแล้วนะครับแล้วคือต้องบอกเลยว่าใช้งานได้จริงแล้วก็เหมาะ สำหรับนะครับบ้านจัดสรรมากๆเลยเพราะว่าด้วยความที่ว่ามันเป็นไฟฟ้าแล้วก็มอเตอร์แปลงถ่านเสียงมันไม่ได้ดังนะครับอันนี้ผมใช้ใบตัดหญ้าตัวเหล็กแบบนี้ที่เขาให้มาเลยเพราะว่าหญ้าที่ผมใช้ ในการตัดเนี่ยเป็นหญ้าที่แบบมันขึ้นแบบหนากันมากนะครับอันนี้ใช้เอ็นตัดไม่ไม่ไหวนะครับก็เลยลองทดสอบตัวนี้เดี๋ยวเราไปดูกันครับกล่องเขาจะเป็นแบบนี้นะครับนะครับหน้ากล่องจะเขียนว่าเครื่องตัดหญ้าแบตเตอรี่นะฮะยี่สิบเอ็ด โวลต์มอเตอร์ไร้แปลงถ่านนะครับแล้วก็เขาตรงนี้จะเป็นรองรับใบตัดได้ถึงสิบสองนิ้วนะครับมีมาให้เป็นตัวนี้กำบัง นะครับการกำบังกระเด็นนะฮะแล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยนะไม่ต้องมาประกอบตัวแท่นจับอะไรอีกเพราะว่าเขาประกอบมาให้ในนี้ตัวนี้มันยืดได้นะฮะที่เราต้องใส่ก็คือใบตัดกับตัวนี้นะแล้วก็ใส่แบตเตอรี่ตัดได้เลยนะฮะอุปกรณ์ประแจถอดนะครับตัว ฝาใบตัดต่างๆอยู่ในนี้นะครับ จะมีจานมาด้วยนะครับ แล้วก็จะมีตัวชุดเฟืองนะครับตัวนี้ก็คือชุดนี้คือดีมากเลยชุดเฟืองเป็นเหมือนใบตัดหญ้าเครื่องน้ำมันเลยอันนี้เป็นข้อดีก็คือสามารถใช้กับใบตัดหญ้าเครื่องน้ำมันได้แล้วก็เฟืองที่เป็นเหล็กแบบนี้มันจะดีกว่าพวกที่เคยเป็น ถ้าเจอแบบพลาสติกเนี่ยมันก็จะรูดง่ายด้วยนะครับตรงนี้ แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยผมมีอยู่นะครับแบตเตอรี่ผมมี สี่ แอมป์ สองก้อนคลิปนี้จะทดสอบกับแบตเตอรี่ สี่ แอมป์นะครับ ตัวนี้จาน N นะครับแล้วก็มี N มาให้นะฮะอันนี้ใบตัดนะครับแบบนี้ผมจะใส่ใบตัดแบบนี้เลยนะครับเนื่องจากหญ้าที่ผมจะตัดเนี่ยมันอยู่พื้นที่โล่งนะครับไม่มีท่อไม่มีซีเมนต์อะไรมากก็ใช้ใบตัดแบบนี้ได้เลยนะครับ ไม่มีแล้วนะครับในส่วนสเปคของตัวเครื่องนะครับตัวนี้นะครับแรงดันอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด โวลต์นะครับแบตเตอรี่ capacity สี่ แอมป์ขึ้นไปเนาะนะครับแล้วก็ความเร็วรอบครับนี่ หนึ่งหมื่นแปดพัน รอบต่อนาทีนะครับอันนี้คือสเปคของเขานะครับตรงนี้นะครับเราปลดล็อกตรงนี้ออกนะครับ แล้วก็ยืด ตัวนี้ออกให้ได้นะครับตัวนี้บิดไปบิดมา ได้นะครับบางทีนะฮะเราก็เล็งให้มันตรงกับที่จับมือแล้วก็ล็อกไว้คืนนะครับแบบนี้ตัวนี้ที่จับปลดออกนะครับแล้วก็ปรับมาให้อยู่ใน ระดับที่เรา ใช้งานนะครับแล้วก็กดตัวนี้ลงไปนะครับ ตัวนี้กดลงไปมันจะปรับได้ที่จับมือนะครับเอาให้เราสะดวกนะครับตอนที่เราตัดเราก็ดูอีกทีก็ได้นะครับส่วนตัวนี้มอเตอร์นะครับตัวนี้จะมีกาดกำบังนะครับพวกท่อหินนะครับเศษซีเมนต์อะไรที่จะโดนนะครับถ้าตัดบริเวณพื้นที่ที่แบบมีการเทปูนอะไรเยอะๆเราก็ใช้ตัวนี้แต่ถ้าไม่มีเราเอาออกได้เลย นะครับมันจะได้ไม่เกะกะตอนที่เราตะบัดตัดหญ้านะครับใบตัดนะครับเดิมเขาให้มามันค่อนข้างคมนะฮะอันนี้ต้องระวังนะครับเฟืองตัวสีทองตัวนี้นะครับ ใส่ไปนะฮะ ไขควงนะฮะแล้วก็หมุนรูนะครับล็อกเข้าไป เพื่อที่จะล็อกตัวเฟืองไม่ให้มันหมุนตามนะครับ ตัวนี้ปุ่มปุ่มเปิดนะครับ เราต้องกดตัวนี้ถึงจะเปิดได้เพราะมันเป็น safety นะครับ เนี่ยครับ ตัวกำบังนะครับ เขาจะมีสลักนะครับตรงนี้สองอันนะครับ อันนี้ไม่ต้องใส่น็อตนะครับแค่สอดเข้าไปให้ตรงสลักนะครับ สอดเข้าไปแค่นั้นครับผมนะครับตัวนี้เอียงได้เนาะนะครับเอียงเวลาผมจะตัดคันนงคันนาอย่างเงี้ยผมก็สามารถที่จะเอียงตัวนี้ไว้หน่อยนะครับมันจะเอียงได้นะครับ จุดนี้คือหญ้าคาแล้วก็หญ้าเนเปียนะครับทั้ง ใบแข็งใบอ่อนรวมกันอยู่ในนี้ก็คือบนคันสระของผมเลยนะครับตรงฝั่งนี้เป็นใช้เครื่องตัดหญ้าน้ำมันนะครับแล้วผมก็เว้นไว้ในการใช้พอดีได้ตัวแบตเตอรี่มาพอดีนะครับก็เลยได้ใช้พอดีเลยนะฮะมาลองดูครับ โอ้โหนะฮะ โอ้โหนะฮะนะชั่วโมงการใช้งานนะครับตัวแบตเตอรี่มันมีแบตเตอรี่หมดนะฮะอันนี้สี่แอมป์จะมาทดสอบดูว่าหนึ่ง สี่แอมป์เนี่ยเราตัดได้กี่นาทีนะครับเริ่มตัดที่ สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ เนี่ย โอเคเลย สวย ตอนนี้ผมก็ตัดได้เรียบร้อยแล้วนะครับ พื้นที่ตรงนี้ประมาณ สี่สิบ ตารางเมตร ซึ่งการใช้งานต้องบอกว่าใช้งานได้จริงครับ แต่เนื่องด้วยว่ามันเป็นเครื่องตัดหญ้าไร้สายที่มีแบตเตอรี่นะ เพราะฉะนั้นนะครับชั่วโมงการใช้งานครับผม ตัวนี้แบตเตอรี่ สี่ แอมป์ ถ้าเราตัดเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบ นาทีนะครับ อันนี้ในระหว่างตัดเนี่ยผมทำการหยุดเจียใบด้วย สอง ครั้ง เนื่องจากเราต้องเจียใบด้วยเวลาเราตัดไปใบมันก็จะเริ่มไม่คมนะครับ การเจียใบก็เป็นสิ่งที่สำคัญมาก หยุดเจียใบแล้วก็พักมือนะครับ ก็คือข้อที่อย่างหนึ่งที่ผมอยากจะบอกนะครับ ตัวเนี้ยรุ่นเนี้ยเขาไม่มีที่ล็อกคันเร่ง เนื่องจากทางผู้ผลิตเนี่ยกังวลในเรื่อง safety เวลาไปตัดโดนนู่นนี่นั่นนะครับ ที่มันไม่ใช่หญ้ามันจะกระเด็น เพราะฉะนั้นมันจะตัวเนี้ยเขาไม่ได้ทำที่ล็อกคันเร่งมา ทีนี้เวลาใช้งานไปมันก็เมื่อยมือครับ ผมก็ต้องปล่อยมือเหมือนกับพักในตัวนั่นเองนะครับ รวมเวลาที่ตัดจริงประมาณครึ่งชั่วโมงได้ก็ถือว่าโอเคเลย และอย่างผมมีแบตสองตัวก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ เหมาะกับใครอย่างไรบ้างเครื่องตัดหญ้าตัวนี้นะครับ หนึ่ง บ้านจัดสรรครับ พื้นที่ไม่ใหญ่มาก หญ้าไม่สูงมาก ใช้ได้เลย สอง ในหมู่บ้านเราบริเวณบ้านเรานั่นแหละครับนะครับ ก็สามารถที่จะตัดได้ สาม แปลงหญ้าเล็กๆ ต้องการกำจัดหญ้าข้างๆนะครับ สามารถที่จะทำได้ แล้วก็ท่านผู้หญิงก็สามารถที่จะใช้ได้นะฮะ อันนี้ก็คือเครื่องตัดหญ้าไร้สาย NAKITA นะครับผม ยี่สิบเอ็ด โวลต์นะครับ ดี ซี Brushless นะครับ ก่อนหน้านี้ผมใช้เครื่องน้ำมัน ทีนี้เครื่องน้ำมันมันต้องดูแลไปเรื่อยๆ มีการเติมน้ำมันด้วย ผมก็เลยหาตัวเครื่องตัดหญ้าไร้สายที่คุณภาพดีๆหน่อยมาใช้ เพราะว่าเราใช้งานสเปคงานเราค่อนข้างใหญ่ ตัวนี้ก็เลยได้ไป เอาตัวนี้มานะครับ ปรากฏว่าโอเคเลยในการตัดหญ้าของผมนะ ผมจะตัดแค่วันหนึ่งไม่เกินหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะครับ เราเป็นพื้นที่เราเองเราไม่ได้รับจ้าง อันนี้ก็คือเราตัดเวลาไหนก็ได้ตัดแค่ สามสิบถึงหนึ่งชั่วโมงก็พอแล้วเช้าหนึ่งครั้งเย็นหนึ่งครั้งตัวนี้ก็เลยตอบโจทย์สำหรับผมเลยนะครับ ใครที่กำลังมองหาตัวนี้ค่าตัวเขาอยู่ที่ถ้ารวมแบตเตอรี่หนึ่งก้อนแล้วอยู่ที่ หนึ่งพัน กว่าบาทไม่ถึง สองพัน นะครับถ้าแบตเตอรี่สองก้อนนะครับก็อยู่ที่ สองพัน กว่าบาท ใครที่สนใจลิงก์สั่งสินค้า ผมจะแปะไว้ที่คอมเมนต์แล้วกันนะครับก็ไปสั่งซื้อในนั้นได้ ขอบคุณทุกการติดตามครับนะครับขอบคุณคอมเมนต์ที่สร้างสรรค์ด้วยครับเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ